เราไปภูเก็ตกันเนาะเป็นทริป
ทริปทริปในประเทศ
ทริปในประเทศที่ไม่ได้ไปทำงานครั้งแรกผมก็ของเยอะเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ใช่มาเล่นอันเนี้ย เนี่ยใกล้ๆมันไม่ใช่ห้องหนูคนเดียวมันไม่ใช่ห้องหนูคนเดียว
ของเยอะเหมือนกันนะ เขามีรูปเราอยู่ในทีวีต้อนรับด้วยหนู นอนแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
ฮะฮะ
บายบาย
ไม่ไป
กินอะไรไหนโชว์สิอ้ำอ้ามอ้ำ <laughs> นางเอก นางเอก
ฉันไม่ใช่นางเอก
<laughs> แม่ไปทำอะไรในนั้น
ดีมากใครชอบกินข้าวเหนียวเปียกลำไยนะ อร่อยหอมมากอร่อยมาก
แล้ว แล้วแผนความลดความอ้วนอ่ะ
คอเคยคอเคย
มาเที่ยวแล้ว
ไม่เห็นแม่เลย
มีแม่มาด้วย
ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กอ่ะตัวใหญ่ โอเค เราไปภูเก็ตกันเนาะ
อืม
วันนี้เป็นทริป
ทริปทริปในประเทศ
ทริปในประเทศใช่ที่ไม่ได้ไปทำงานครั้งแรกเพราะเขาที่แล้วไปทำงานก็ ตอนนี้สิบโมงเราจะบินไปถึงประมาณสักเที่ยงวันนี้เป็นวันหยุดยาวนะ
สิบ บินสิบเอ็ดโมงพี่พีทสิบโมงห้าสิบ
ใช่ ก็เราไปสิบสามตุลาถึงสิบห้าตุลาที่ภูเก็ตรอบนี้
ค่ะ โอเค bye bye โอเค bye bye
ฮะ รอบนี้เป็นครั้งแรกในประเทศแล้วก็เดี๋ยวเราไม่ได้วางแผนอะไรเยอะ
นอน
ไปนอนเดือนนี้เป็น
แม่ไปว่ายน้ำ
ใช่แม่ไปว่ายน้ำครั้งนี้เป็นครั้งฮะ
ไปกินเจ
ไปกินเจ
ไปกินเจแม่บอกไปกินเจ
รอบนี้เป็น
ไปกินเจที่ภูเก็ต เทศกาลกินเจพอดีเลย
ได้พักครั้งแรกในรอบเดือนนี้ละ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้มานั่งในเราเนาะก็ทริปสามวันสองคืนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าภูเก็ตมีอะไรบ้าง
เราจะไปไหนบ้างด้วย
เรายังไม่ได้แผนอะไรขนาดนั้นเลยแต่ผมจะทำตัวน่ารักใช่ไหม ใช่ไหมไหนทำสิ โอเค เดิน ไปไหน <laughs> ทำอะไรน่ะ <laughs> เด็กเล่นมือถือ
เล่นเกม
ขึ้นเครื่องมาแล้ว นี่ก็เอาแต่เล่นเกม
เติมเงินก่อน ยังไม่มีได้ไหมเกือบ
โอเคเราบินชั่วโมงนึงเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ แม่
เอาลูกปลา
บ๊ายบาย เรามาถึงแล้ว ภูเก็ต บูม บูมเตรียมพร้อมใส่แว่นแล้ว ถ่ายแม่แม่บอกให้ถ่ายแม่อะ
นี่ไงภูเก็ต Property
รอกระเป๋าอยู่ เฮ้
ลบลบลบ
ภูเก็ต
ทำไมไม่ให้แม่นั่งเนี่ย
ผมก็ของเยอะเหมือนกันนะ
เนี่ยใกล้ๆมันไม่ใช่ห้องหนูคนเดียวมันไม่ใช่ห้องหนูคนเดียว
ของเยอะเหมือนกันนะ <laughs> โอเคหลบกัน รอรถรอรถถึงรถแล้ว
หืม
แม่เตรียมพร้อมมาก
แม่แม่แม่
หนูก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ไม่มีคนขับทุกคนนั่งหลังหมด
แม่พร้อมแล้วแม่พร้อมแล้วเอาแม่ด้วย
ใช่ ใช่ไหม
แม่พร้อมด้วยแม่พร้อมแล้ว
แม่พร้อม เราก็พร้อม เรามาถึงร้านอาหารร้านแรกเนาะเป็นร้านคราวที่แล้วเราก็มาเป็นร้านแรกตอนที่มาภูเก็ตเมื่อปีที่แล้ว
เรากินเหรอ
ใช่เรากินรอบนึง
อ๋อเออใช่แต่คนไม่เยอะขนาดนี้วันนี้คนเยอะมาก
ใช่ ร้านเขาได้มิชลินมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบอะ
เออใช่ เออใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองแล้วปีนี้สองพันยี่สิบสามร้านชื่ออะไรคะ
ร้านน้ำย้อย
<laughs>
น้ำย้อยไม่ใช่ภาคเหนือ
ไม่รู้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะให้ดูร้านก่อน
เดี๋ยวไปเห็นคนเขา
อุ้ย ก็เป็นอย่างนี้เลย เนาะแล้วเดี๋ยวเราได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวว่ากันวันนี้
ซึ่งเรารอสิบสามคิว
สิบสามคิวแต่จะได้แหละ
ฉ่ำ
อิ่มแล้วแล้วฝนก็ตกหนัก เป็นไงบ้าง
หืม
อร่อยไหม
รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แล้วเดี๋ยว
เพราะว่าคนเยอะ
ก็ ใช่คนเยอะคนเยอะมากก็ใครจะมาก็
ต้องมา
ใช่ต้องมาแล้วก็มารอนิดนึงแต่อร่อยครับ เราจะไปโรงแรมต่อ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมอีกทีหนึ่งจากนี่ประมาณยี่สิบนาที
หลับ
รอบรอบนี้เราอยู่โรงแรมชื่อ
รอบนี้เราหลับ
โรงแรมชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
โรงแรมชื่อวีวิลล่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเนาะ
ลงไปว่ายน้ำได้
ใช่ค่ะ
ไม่มีก้อนหินใช่ไหมฮะช่วงนี้
เรามาถึงโรงแรมแล้ว เอ้า
เข้าไปในป่า
ไปไหน
เข้าป่า
กลับมาเราจะรีวิวโรงแรมโดยบุ๋ม
อ่ะ
บุ๋มตื่นยัง
เฮ้อ
โอเควันนี้เราอย่างที่บอกวีวิลล่าเนาะภูเก็ตเราได้วิลล่าสิบแปดที่นี่มีแค่สิบเก้าห้องเนอะ
เริ่ม ใช่
โอเค
เราอยู่กับห้องสุดท้ายละ
ไหนรีวิวสิเราอยู่ห้อง type ไหนนะ
ไม่ให้ สามห้อง
เออเป็นวิลล่าสามห้องนอนก็เข้ามาปุ๊บเจอบันได
เราก็ขึ้นบันได
ขึ้นบันได
แล้วเราก็ลงบันได
ลงไปไหน ไปไปไปไหนนำทัวร์สิ เมื่อกี้แอบมาดูชอบมากห้องอ่ะ
นี่แม่อยู่ในนี้
นี่แม่อยู่ตรงนี้แล้วน้องก็อยู่ ก็คือเข้ามาปุ๊บมันจะเจอโซน ที่เป็นพูลวิลล่าในบ้านเนาะ มีพูล แล้วก็มีห้องนอนสองฝั่ง สวยมากวิว
แล้วก็มีห้องนอนสองสามอันนี้ห้องนอนแรกมา
อ่ะเราไปดูห้องนอนแรกก่อน
พรุส แฮ
ห้องนอนแรก
ม
ก็มองไปเห็นทะเลนะ
อันนี้กินได้ไหม หนมกินได้ไหม
กินได้หนูอยากกินอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ โอเคห้องนอนแรก เตียงใหญ่เนอะ แล้วก็ข้างหน้าติดกับสระว่ายน้ำนี้ สวยเนาะ
วิวเขาดีนะ
ใช่วิวเขาดี
นี่คือห้องแรกใหญ่ไหม
ใหญ่เดี๋ยวพาแอบไปดูห้องน้ำนิดนึง
หุย จะเป็นการนอนที่ไม่มีหมาอยู่ในห้อง
ค่ะ
แต่คิดถึงแค่อย่างเดียวคือเป็ดน้อย
<laughs> ห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่มาก
เออเขาเอาลื่นๆแต่ว่าพอทำเป็นเส้นๆอย่างนี้ก็ไม่ลื่นนะเนี่ย เออว่ะ เราข้อสอบอ่ะ
เราก็สอบเหรอ
แต่พื้นอย่างนี้ก็ดีนะเนี่ย
โอเค
พี่พีท
นี่หนูมาตรงนี้กัน
เนี่ยพื้นอย่างนี้ก็ดีนะ
นี่กัน
พื้นที่เราเดินอยู่เนี่ย
ไหนอยู่ไหนบอกกระจกที่ <laughs> โอเคเราไปห้องข้างๆ
ไป ฮึส
โอเคห้องข้างๆก็จะเป็น
ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ห้องนอนอีกห้องนึง นี่มีห้องน้ำ แล้วก็ข้างหน้าไหนนำไปสิ มันก็จะทะลุออกไปเป็น ห้องรับแขก แล้วนี่เขา เขามีรูปเราอยู่ในทีวีต้อนรับด้วยหนู แล้วก็จะเห็น
แล้วก็มี
แล้วก็จะเห็นวิวทะเลเหมือนกันครับ เออพอเดินกลับเข้ามาก็เจอห้องน้ำเนาะของห้องนอนที่สอง
มีเป็ดทุกครอบครัว
อุ้ย ห้องก็ใหญ่มีเป็ดด้วย
ใช่ อุ้ยอันนี้มันเปิดแล้วไปเห็นวิวทะเลนี่ นี่
หรอ
ม่านนี้ถ้าเปิดเห็นวิวทะเล
ใช่เห็นเห็นทะเล
เห็นปะ เห็นทะเล
โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกัน เรากำลังจะไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งต้องเดินลงไปข้างล่าง วันนี้บุ๋มจะนอนห้องข้างล่างใช่ไหม
ใช่หนูรับบทนอนห้องข้างล่างเอง
ต้องห้องข้างล่างใหญ่มากประเด็นอะ
ดีมากอยู่แล้วนะไม่ออกแล้วนะ
<laughs>
สามวันอยู่ในนี้ได้เลยแบบไม่ต้องออกมาอีกเลยอะ สบายเลยอะ
ห้องข้างล่างใหญ่มาก ก็คือเป็นห้องนอน layout แบบเดียวกับข้างบนแต่ว่าจะเห็นเป็นสวนเนาะ
เขาบอกว่าห้องล่างเนี่ยวิวเห็นน้อยสุด
ไม่แต่ว่าห้องน้ำใหญ่มากด้านหลังอ่ะเดี๋ยวพาวนไปดู นี่มีมินิบาร์เนาะ โหมีอ่างสองอัน
น่ะ เออ
อ๋อ
เอาแล้วตรงนี้
อาบน้ำตรงนั้นมีอ่างน้ำ
แล้วตรงนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้
นั่งรอ
ใช่แล้วก็ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ชักโครก อลังปะ
อืม
ห้องนี้อลังไหม ห้องนี้มันเหมาะกับหนูอะ
<laughs>
เลิศ เยี่ยม
โอเค นอนแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
ฮะฮะ
บ๊ายบาย
ไม่ไป
มันมืด <laughs> เราออกจากโรงแรมแล้วกำลังจะไปร้านชื่อ
โกอ่าง
โกอ่างซีฟู้ดอยู่ที่แถวแถวโอทาวเนาะแล้วเดี๋ยวไปคาเฟ่ที่มีดอกไม้แล้วว่า โอเคเรามาถึงแล้วร้านชื่อโกอ่างซีฟู้ดหนูจะเอาอะไรนะ
ชิโร่
ชิโร่โอเคเดี๋ยวเข้าไปสั่งกัน โอมาถึงแล้วเขาก็ให้เดินทะลุร้านมา <laughs> เพื่อเข้าหลังร้านเดี๋ยวกัน นี่หลังร้าน แต่ว่าอาหารมาแล้วกินใหญ่เลยนะ
พี่พีกินหมดไปแล้วจ้า
<laughs> กินอะไรไหนโชว์สิอ้ำ อ้าม <laughs> และแล้วเราก็มาโผล่ที่โอทาวแล้วอะไรคือโอทาว
โอโยโย่
โอ้ยโยโย่ก็ตึกเป็นเก่าๆแบบที่เห็นเนาะ
ก็แบบช่วงนี้มันก็จะมีความเป็นจีนนิดนึง
โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน
เขาเตรียมแบบอาหารเจอะไรเงี้ย
ไปหาร้านคาเฟ่ที่มันมีดอกไม้เยอะๆเห็นเขาบอกว่า
เราไปถึงเขาปิดประตูใส่เรานะ
ช่วงนี้ดัง ไม่เขาเช็คมาแล้วมันปิดสี่ทุ่ม โอเคเดี๋ยวเดินไปหาร้านกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้านนี้ก็อร่อยนะครับ คราวที่แล้วมาได้กินร้านตู้กับข้าว ร้านแถวนี้น่ารักหลายร้านอ่ะเอาร้านนี้แทนไหม
ทำกระจกน่ารัก
<laughs> นางเอก นางเอก
ฉันไม่ใช่นางเอก
<laughs> นี่สปา
สปายังเป็นจีนเลยอ่ะ
สวยนะ
ถามจริง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดินก่อนแถวนี้สวยนะเอาจริง
พี่พีท
อุ้ยร้านน่ารักเยอะนะ
ถ้าไม่มีอันนั้นหนูจะมากินปลา
เออถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมากินร้านนี้แทน จะถึงแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกหน้าก็ถึงเลย
น้องบอกน้องไม่รู้จัก
จนถึงแล้ว นี่ร้านเป้าหมายเราคือร้านชมพูชมพูอันนี้ สวัสดีครับ ในรูปแล้วมันสวยมากเลยนะ
อะไรหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายให้หนูดูหนูยืนกันหนูยืนตรงนี้ ยืนตรงกลางเลย สอง สาม พระจันทร์สวยนะ มีขนมให้กินแล้ว
คนก็อยากถ่าย
แม่ไปทำอะไรในนั้น
สวยไหมหรือข้างนี้ไม่สวย
อ๋อมันปีนขึ้นไปข้างบนได้นะตรงนั้นนะใช่ไหม ปลาเดปลาขึ้นไป
ไหนบุ๋มแม็กท่าตรงนี้หน่อยแล้ว
ปลาปลาปลาแม่แล้วก็พี่พีไง
บุ๋มบุ๋มอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ถ่ายรูปให้หนึ่งยังหนึ่งสอง โอเคเรากำลังขึ้นชั้นสองไปสั่งขนม ส่งมาเยอะมาก
เอ้ยข้างบนเย็นแล้ว อ๋อมันเหมือนกันนี่ไง
ไปไหนไปไหน
ไปดูตรงนี้ว่ามันมีอะไรอีก พี่พีมันมีชั้นบนอีกเหรอ
ครบแล้วไปไหน ไหนหันหลังสิ
เขามีไปอีกอ่ะ
หันหลังเร็ว
แล้วมีตรงนี้ไปอีกอ่ะ
เอาไป พาทัวร์เร็ว
พาไปหน่อยดิ
เอาไปไป อ๋อเป็นโต๊ะ
อ๋อมันเป็นชั้นลอย
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ
มันเป็นชั้นลอยเฉยอันนี้โต๊ะใหญ่
น่ารักดีเนาะ เขาทำคาเฟ่น่ารักนะ โอเค
หน้ามันมาก
ใครผ่านไปผ่านมา แวะได้ที่นี่คือ
พอแล้วค่ะ
<laughs> อะไรนะ อันนี้ดีไหม ข้าวเหนียวเปียกลำไยเป็นไง
ถ้าอยู่แถวบ้านคือสั่งทุกวันนะเนี่ย ไม่มีวันผอมดีมากใครชอบกินข้าวเหนียวเปียกลำไยนะ อร่อยหอมมากอร่อยมาก
แล้ว แล้วแผนความลดความอ้วนอ่ะ
คอยเคย
โอเคกินเสร็จ ออกมาแล้ว อะไรทำอะไร
ปลาหนีถ่ายปลาเร็วปลาหนี
ก็เรา จะจบวันแรกแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้ว
เราทำอะไรบ้างกิน
กินนอนกินกินนอนนอนก็จบทริปภูเก็ตวันแรก
แล้วก็ไปนอน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีไปอีกหลายที่ก็ค่อยว่ากันเนาะ
นอน
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้ก็คือนอน
นอนอีกแล้วเหรอ อาหารเช้า เต็มเลย
ซอสอร่อย
พอแล้วอร่อย เมื่อกี้ไส้กรอกอร่อยแล้วหนูบอกว่าอะไรนะ
หนูบอกว่าอร่อยพี่พีไส้กรอกอร่อยพี่พี่พีก็จะมาหยิบในจานหนูหนูก็บอกว่าทำไมต้องเอาจานหนูอ่ะทำไมไม่เอาอีกอันนึงมันมีตั้งเยอะอ่ะ
แล้ว เพราะหนูมีแค่สองชิ้นใช่ไหม
หนูมีแค่สองชิ้นแล้วสองชิ้นมันรสชาติไม่เหมือนกันด้วย
<laughs>
ใบสี ใบสี ใบสีฟังพี่นะ นี่ไงมาทางนี้สิ
จะทำแล้ว
ลองกินดูก่อนเคี้ยว
แล้วใส่แล้วใส่ปากเขาเหรอ
เคี้ยวดูก่อน
ทำแล้ว
มันทำไหมเคี้ยวสิ
โอเค เรามาถึงวันที่สองเราเพิ่งออกจากห้องตอนหกโมงครึ่ง นี่คือทีมพักผ่อนไงนี่คือทีมพักผ่อน <laughs> โอเคเรากำลังจะไปนาคามาร์เก็ตเขาบอกอยู่ตรงแถวเซ็นทรัลเนาะตอนกลางคืนเป็นวันที่สองน่าจะไปที่เดียวนี่แหละ
เพราะวันนี้วันเสาร์
โอเค เรามาถึงแล้ว
ตลาด
ตลาดชื่อนาคานาคาเหรอ
นะคะ นะคะ
มันก็เป็นตลาดแบบตลาดอย่างนี้เลย
ระวังชนนะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินก่อน
ใช่
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เยี่ยมเลย
<laughs> วันที่สองเราเปิดกันที่นี่ตอนทุ่มหนึ่ง
มานี่แม่งี้กลับได้อยู่นะมาน่ะ
เราจะซื้อ
กลัวเหรอ
ลูกโป่งไปฝากหลานแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากล้องมาซูมให้หนูสิหนูเหมือนคนจีนเลยนะ
คนจีน
มันมีแค่ตรงนี้แล้วมีตรงโน้นอีกปะ
มีอาวนรอบเนี่ย
นี่ไงกินมา
มันเป็นตลาด ขายของกับตลาดอาหารอยู่ด้วยกันเนาะ
ไอ้นี่น่ากินอยู่นะ
สวัสดีครับ เรากำลังจะซื้อนี่ หนีไปไหน อันดอ
เอาเนี่ยแม่แม่แม่
โอเคฮะ โอเคเรากำลังจะหาร้านเดี๋ยววนดูรอบนี้
แม่หายไปแล้วพี่พีท
แม่หายไปแล้ว ซื้อขนมไปกินไหม ซื้อแล้ว อะไรไม่รู้สักอย่าง
ขายดีไหม ค่ะ
<laughs> แม่หนูโอเคเดี๋ยวเรากำลังจะย้ายออกจากที่นี่แล้วโอเคเรามาเจอป้ายแล้วตลาดนาคาเนาะ
คือเราจะไปแล้วเราจะไปกินข้าวที่อื่นแล้วไป
ใช่เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่อื่นก็เดินตลาดทั่วแล้วเนาะ
ทำไมนะ
ครั้งแรกครั้งแรกเดินตลาดทั่วแล้ว แล้วเดี๋ยว
ทั่วแล้วเหรอ
ทั่วแล้ว
ยังไม่ทั่วจริงๆมันมีของขายเยอะแต่ว่าคนเยอะมาก
ใช่แต่ว่าน่าเดินนะใครผ่านไปผ่านมาภูเก็ตก็แวะมาได้
แต่หนูเสียเงินแล้วนะ
ได้งูมา
สนับสนุน
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาร้านกินข้าวที่นั่งได้ และแล้วเราก็กลับมาที่โอทาว เพราะว่าเราจะมากินข้าวเย็นกันที่ร้านตู้กับข้าว <laughs> ดีใจไหม โอเคเดี๋ยวเดินกัน ถึงแล้วใกล้มาก
เฮ้ย
แล้วเขาเอารถดีมาทำนะ
เต็มเลย เราเพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วเราก็จะกลับโรงแรม แล้วพอเรากลับโรงแรม
ใช่ ต้องนอนแล้วเพราะว่าง่วงแล้ว
เราก็นอน
ง่วง
เขากินเยอะยัง
ทำไมมันเร็วจังวะ
เขากินเยอะยัง
กินน้อยมาก
อ้วนขึ้นแล้ว
ยัง
ก็คือจบวันที่สองเนาะไม่รู้เห็นอะไรบ้างเห็นนิดๆหน่อยๆเพราะเราก็ทำแค่นี้จริงๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่อยว่ากันอีกทีวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็นอน
พรุ่งนี้นอนแล้วค่อยตื่นมาแล้วก็กลับแหละ
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับ
เอออาจจะเห็นอะไรหน่อยหนึ่งอันนี้ก็สามวันได้หนึ่งคลิป
ทะเลเห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วไปถ่ายมาหน่อยหนึ่ง
หนูว่าเห็นหรือยังฝนเริ่มตกปะ
ฝนตกนิดนึงโอเค
ฝนตกนิดๆแล้ว
จบวันที่สอง เช้าแล้ววันที่สามบุ๋ม ไหนทำหน้าสิ <laughs> เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟอีกแล้ว <laughs> เยอะมาก ไหนชอบอะไรคะ
อะไรนะ
ชอบอะไรคะ
ฮะ
ชอบอะไรคะ
ก็ไส้กรอก
ชอบไส้กรอก กินอาหารเช้า
ไส้กรอก
เดี๋ยววันนี้
กลับบ้าน
ใช่สามทุ่ม
ไปหาเป็ดแล้ว
เร็วจังสามวัน
แล้วทุกคนบอกว่าดูคลิปที่ไรมันจะรักเป็ดเลยขนาดนั้นนะ
เห็นมีใครพูดอย่างนั้นเลย
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะเป็ดอยู่ไหน
มี เป็ดอยู่ไง
อยู่ในอ่างน้ำไงเป็ดลอยน้ำ <laughs> กินข้าวกัน วันสุดท้ายอุ้ยผม เรากำลังจะไปที่สมุทรปลาเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ดังแล้วเดี๋ยวเราขับรถก่อนยี่สิบเก้าโลว่ากันอีกทีนะ โอเค มาถึงแล้ว ที่ไหนนะ
สมุด บาร์ปะ
เป็นไงที่นี่เป็นไงกล้องก็เป็นฝ้าใช่มันอยู่ในโรงแรม
โรงแรม
เดี๋ยวถ่ายให้ดูมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ลงไปสั่งอะไรกิน บุ๋ม
มาแล้วเต็มไปหมดเลยพี่พีทขอไปตัดขาที่โรงพยาบาลนะ
พูดไปเรื่อยอ่ะ
หวานอ้าวหวานตัดขาไปตัดที่ไหนอะ
ยิ้มเร็วยิ้ม
ป่ายิ้ม พี่พีทบอกให้ยิ้ม
ยิ้ม เร็วเร็ว ยิ้มแล้ว
ไม่
เร็วเร็ว ยิ้มก่อน ยิ้มหน่อยค่ะ
นี่ไงยิ้มแล้ว
ไหน ยิ้มมาเร็วยิ้มดีๆยิ้มดีๆ
ยิ้มมุมปากไง
เราจะไปไหนต่อคะ
แล้วแต่พี่พีทเลย
ฮะ
แล้วแต่พี่พีทเลย
ยิ้มก่อนแล้วจะหายโกรธ ยิ้มก่อน แต่มายิ้มกับกล้องก่อน ยิ้มดีๆ ทุกคนดูนะว่าดูยิ้มหรือเปล่ายิ้มก่อน ไหนยิ้มสิ ไหน ยิ้มกว้าง ยิ้ม ยิ้มกว้างกว่านี้ ยิ้มเห็นฟัน เรากำลังจะไปเซ็นทรัลแล้วเสร็จจากคาเฟ่นี้ละ แล้วเราก็มาถึงเซ็นทรัลเพิ่งรู้ว่าเซ็นทรัลภูเก็ตมีร้านแบรนด์เต็มไปหมด
พี่พีทรู้สิเพราะว่าทุกคนเขาก็บอกทางนั้นเวลาอยากได้อะไรเขาก็บอกชอบบอกว่า
ไม่แต่ว่า
มีอยู่ที่นี่ตลอดเลย
ใช่ว่าของมันเหลือที่นี่แต่ว่าไม่คิดว่าห้างมันทำสวยด้วยนะที่เนี่ย
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินดูหน่อยนึง โอเคค่ะ โอเค เรามาถึงที่สุดท้ายแล้ว อังกูคาเฟ่เนาะ อยู่ใกล้ airport เลย
ใครกลัวตกเครื่องก็มาที่นี่ มานั่งรอ
อะไร ใช่ห้านาทีถึง airport ก็ทริปนี้เป็นทริปที่
นอน
ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบที่ <laughs> ก็ จบทริปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับวันนี้ละ แล้วก็พรุ่งนี้กลับไปทำงาน อีกรอบ โอเค บ๊ายบายแล้วหนู <laughs> จบแล้วค่อยว่ากันใหม่ วีคต่อไปเนอะ